เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ Honda Jazz ครับรถบ้านสวยกิ๊บเลยราคาถูกด้วยนะครับ คันนี้ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนั่นเองถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนเครื่องเกียร์ดีครับ แอร์เย็นฉ่ำภาษีไม่ขาดน้ำมันล้วนไม่เคยแก๊สนะครับเครื่องสดๆเลยวิ่งทางไกลได้สบาย สีสันยังสวยยังเงางามมีตำหนิบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองภายในเบาะหนัง เกียร์เป็น เกียร์ธรรมดานะครับระบบไม่ซับซ้อนดูแลง่ายไม่จุกจิกครับห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังโดยรวมแล้วก็สมบูรณ์ครบนะครับพร้อมใช้ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทครับถูกกว่าหน้าเต็นท์ภาษีไม่ขาดนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ